ขอบอกว่าผู้จัดแอนทองไม่ธรรมดาจริงๆค่ะเพราะสอดแทรกความแซ่บให้ประชาชีเสพติดละครสามีตีตรากันยิ่งกว่ากาวตราช้างขนาดฉากสุดท้ายยังทุ่มจัดนักแสดงรับเชิญแสนสวยสูงยาวเข่าดีมาให้พระเอกคุณพิศุทธิ์วัดใจนางเอกกั้งแบบชวนให้คลั่งหลังพิศุทธิ์กลับจากอเมริกาพร้อมกับแหม่มสุดสวยอย่างโบเบญจวรรณแถมพามาถึงฟาร์มของกระรัดขี่จักรยานกันกระหนุงกระหนิงจนสาวกั้งที่อยากขาดกันไปแล้วเกิดลมเพชรหึงขึ้นหน้าฉากนี้ทั้งสามคนโป๊บพลอยโบถ่ายกันชิวๆขี่จักรยานเล่นกันสบายๆแต่อารมณ์ข้างในต่างกันลิบลับโป๊บสนุกเพราะได้แหย่อดีตภรรยาวงเล็บในเรื่องส่วนสาวพลอยก็หงุดหงิดงุนงานน่าสงสารแต่งานนี้มีเซอร์ไพรส์จนนาทีสุดท้ายห้ามพลาดสามีตีตราวันอวสานพุธนี้นะคะ
มีนักแสดงรับเชิญมาโบ โบมารับเชิญเป็นคุณรารา
ลาร่าใช่ค่ะ
ราร่ายังไงคะลาร่าเล่าสิ
ก็จริง ๆ แล้วมาแบบไม่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย ก็คือเหมือนแบบว่าทาง
เป็นเพื่อนเป็นเพื่อน
เป็นเพื่อนกันตั้งแต่อยู่สมัยเมืองนอกอะไรอย่างเงี้ยก็มาช่วยงานเขาเล่นซะ
เราก็เราก็วางแผนวางแผนจะเซอร์ไพรส์กะรัต
ตัวกระหลัดค่ะก็คิดว่าลอร่าเนี่ยคือคู่มั่นจะมาแต่งงานที่นี่อะไรอย่างเงี้ยก็ยิ่งแบบ เจ็บจืดเจ็บจืดมาตอกย้ำฉันทำไมฉันอุตส่าห์แบบหนีมาทำฟาร์มโคนมอยู่ที่นี่แล้ว
โดนดัดนิสัย ต้องโดน ก็เป็นซีนน่ารักน่ารักแบบตามง้อแบบว่าตามดัดนิสัยเขาอะไรเงี้ย โดยใช้โบมาเป็นตัวช่วยอะไรเงี้ยครับ ก็น่ารักน่ารักสนุกสนุกครับ ติดตามด้วยครับ